สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชร ได้ร่วมดำเนินงานกับ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาเกษตรกร ผู้ปลูกกล้วยไข่จังหวัดกำแพงเพชร ภายใต้โครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม เพื่อเพิ่มผลผลิตและมูลค่าของผลผลิตกล้วยไข่ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและรายได้ของเกษตรกร และกลุ่มเกษตรกร ผู้ผลิตกล้วยไข่จังหวัดกำแพงเพชร โดยโครงการดังกล่าว วว ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัย จากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน หรือ สวก ให้มีการศึกษาวิจัย แก้ไขปัญหา สวนกล้วยไข่เสียหาย หักโค่นจากลมพายุ เนื่องจากมีลำต้นไม่แข็งแรง ทำให้พื้นที่ปลูกน้อยลงอย่างมาก ขณะนี้ได้มีการศึกษาวิจัย จนประสบความสำเร็จ ทำให้กล้วยไข่กำแพงเพชร ทนต่อลมพายุได้แล้ว ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ ทำให้ต้นเตี้ยลง ทนลมพายุ โดยใช้สารพาโคบิวทราโซน ที่มีอยู่แล้วในต้นไม้ธรรมชาติ ไม่เป็นอันตรายไปยับยั้งการเติบโต ไม่ให้สูง แต่ยังมีความสมบูรณ์ ได้ทั้งลำต้นและผลกล้วย และที่สำคัญยังคงคุณลักษณะของกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชรไว้ได้ ปัจจุบันงานวิจัยดังกล่าวกำลังเผยแพร่ความรู้วิธีการให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ โดยมีการจัดทำแปลงสาธิตในสองพื้นที่ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนฟื้นฟูกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชร ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง สอง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยไข่ ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอคลองลาน และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ได้จัดกิจกรรม กล้วยเตี้ยสู้วาตภัย ณ แปลงสาธิตและทดลองกล้วยไข่ ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ในการนี้ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จักร พันชูเพชร ที่ปรึกษารัฐมนตรี กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พร้อมด้วยนายสำราญรอดเพชร ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยมีนายชวริต แสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร อำเภอเมืองกำแพงเพชร สภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชร เกษตรจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้ว คณะแม่บ้านมหาดไทย และหน่วยงานราชการ เอกชนที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ เกษตรกร นักเรียนนักศึกษา เข้าร่วมงาน โดยกิจกรรมต่างๆภายในงาน ประกอบด้วย เวทีเสวนา รับชมแปลงสาธิต และนิทรรศการ ออกร้านแสดงสินค้า และผลิตภัณฑ์กล้วยไข่ของกลุ่มเกษตรกร ที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชร และววให้การสนับสนุน คาดว่าในอนาคต กล้วยไข่กำแพงเพชรจะสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่เกษตรกร สมกับคำที่ว่า กล้วยไข่เป็นผลไม้ประจำจังหวัดกำแพงเพชรต่อไป